โรงเรียนบ้านหนองปรือ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวัน ตามมาตรการป้องกันการทุจริต งบประมาณค่าอาหารกลางวัน เด็กนักเรียนขององค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ประจำปีงบประมาณ 2566 ภาคเรียนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองปรือ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ระดับชั้นที่เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งสิ้น 9 คน จำนวนนักเรียน 65 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน 22 คน ระดับประถมศึกษา 43 คน การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน 1. โรงเรียนบ้านหนองปรือ ปฏิบัติตามแนวทางการตรวจสอบด้านการเงิน การคลัง การพัสดุ และการบัญชีของสถานศึกษา ตั้งแต่คณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน โดยมีคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ประจำปีการศึกษา 2566 2. ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการรายการอาหารจากผู้บริโภค คือนักเรียน เพื่อสำรวจความพึงพอใจในการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน 3. ปฏิบัติตามแนวทางการปฏิบัติในการตรวจสอบบัญชีการเงินขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ ปีงบประมาณ 2566 มีการจัดทำบัญชี ตรวจบัญชี โดยคณะกรรมการการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน 4. มีการปิดประกาศรายการอาหารและจำนวนหรือปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารในแต่ละวัน ให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทราบล่วงหน้าเป็นรายสัปดาห์ ตามความเหมาะสม 5. โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีการประชาสัมพันธ์รายการอาหารและจำนวนวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการประกอบอาหารในแต่ละวัน ล่วงหน้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น LINE และเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองปรือ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ 6. โรงเรียนบ้านหนองปรือ ลงทะเบียนและนำระบบแนะนำสำรับอาหารสำหรับโรงเรียน แบบอัตโนมัติ ไทยสคูลลันช์ TSL มาใช้ในสถานศึกษา 7. มีการตรวจสอบจำนวนหรือปริมาณวัตถุดิบสำคัญเป็นประจำทุกวัน 8. โรงเรียนใช้วิธีการจัดหาในรูปแบบการซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารกลางวันเอง มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ชุมชน โดยการแต่งตั้งประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองปรือ ร่วมเป็นผู้ตรวจรับงานโครงการอาหารกลางวัน ประจำเดือน 9. โรงเรียนใช้วิธีกรณีที่ 3 การจ้างเหมาประกอบอาหารปรุงสำเร็จ โดยการจ้างบุคคลเพื่อประกอบอาหาร คือนางวานี ไปนี่ 10. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจรับพัสดุการจัดซื้อจัดจ้าง และผู้ควบคุมงาน โดยมีบุคลากรในโรงเรียน ดังนี้ 1. นางนัญญนานามประสบ 2. นางสาวนันทิยาทองศรี 3. นายสว่างเกิดในล่า ประธานกรรมการสถานศึกษา โดยให้บุคคลภายนอกได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน 11. มีคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและควบคุมงาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ ระมัดระวัง และรอบคอบในการตรวจรับพัสดุ 12. มีมาตรการควบคุมการจัดอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เช่น รสหวานจัด เค็มจัด และมันจัด มีการเฝ้าระวังกำกับติดตามการตรวจสอบคุณภาพอาหาร สารปนเปื้อนในอาหาร และการจัดสุขาภิบาล ความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรือ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ตามมาตรการป้องกันการทุจริตงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียน ขององค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลือง ในโอกาสนี้ค่ะ